เฮ้ยเจ้าลูกแฝดฉันนะจะไปเรียนได้ไหมเนี่ย วันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกซะด้วยสิ เป็นห่วงจังเลยนะ เจ้าเด็กแฝดทั้งสองคนนั่นนะฉันกลัวอยู่อย่างเดียวคือไปแกล้งลูกคนอื่นยิ่งมีนิสัยไม่เหมือนใครอยู่
ถ้ามีข่าวว่าไปแกล้งคนอื่นนะกลับมาฉันจะตีให้เลยพวกนี้เนี่ย
และนี่ก็คือวิเวียน เธอเองก็มีลูกแฝดอยู่สองคน ซึ่งลูกแฝดของเธอนั้นเป็นเด็กที่เกเรมากๆ
อะไรอ่ะ
เนี่ยไม่ไปเรียนเรื่องไงวันแรกเนี่ยฮะเอาตังมาซิดีๆแล้ว
ฮะ อะไรกันน่ะไม่มีตังค์ครับ
เฮ้อปะโถเอ้ยเห็นสนุกเลยอ่ะอาเธอเราไปขโมยตุ๊กตาร้านนี้ดีไหมแม่ให้ตังมานิดเดียวเองอ่ะไม่พอค่าขนมแล้วก็ไม่พอค่าตุ๊กตาเลยถ้าพวกเราไปขโมยกันเถอะ
และนี่ก็คือเออร์ธากับอาเธอร์พวกเขาเป็นเด็กฝาแฝดที่นิสัยไม่ดี เออร์ธามีผมสีเขียวและอาเธอร์ก็มีผมสีแดง
นี่เอาตุ๊กตาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะพวกนี้เนี่ยมายุ่งทำไมล่ะฮะตาแก่นี่
เฮ้ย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 คือเหมือนว่ามันเป็นวันเปิดเทอมวันแรก แต่แล้วพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไปเที่ยวซะก่อน
สนุกจังเลยนะวันแรกสิมาแอบหนีเที่ยวสนุกจังเลยพี่เล่นอันนี้กันดีไหม
อัน เฮ้ย เล่นอันนี้แหละสุดยอดไปเลย
พวกเขาเองก็รู้สึกสนุกมากที่เขาได้หลบเรียน
สนุกมากเลยท่านสิอาเธอร์ขอบคุณมากเลยนะพี่ชายที่ชวนมาเที่ยว
ท่าน
พวกเขาเองก็สนิทกันมากๆมันยิ่งทำให้คุณแม่ของพวกเขานั้นเป็นห่วง
อ่ะ และ
เฮ้ยมันจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะเด็กพวกนี้เนี่ยอาเธอร์เออท่า
ฮัลโหลได้ยินแม่ไหมเนี่ย
ฮัลโหลอยู่ไหนกันแล้ว
เด็กพวกนี้นี่มันเปิดเทอมวันแรกนี่ยังไม่ไปโรงเรียนอีกเหรอเนี่ยตายเหอะไม่ได้การแล้วต้องรีบไปตามซะละดูเหมือนว่าแม่ของเขาเนี่ยจะเป็นห่วงมากๆเพราะว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กแสบ
เนี่ย ให้ และ
เฮ้ยแม่โทรมาแล้วรีบไปกันเถอะเดี๋ยวแม่รู้ว่าเราแอบหนีเที่ยวแต่มันน่าเบื่อจังเลยนะไม่มีอะไรทำดูเด็กคนนี้เด็กพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไอเจ้าเด็กหัวม่วงเนี่ยแกตลกชะมัดเลยว่ะ
น่า ตลกยังไงเหรอครับ
เฮ้ยเห็นหน้าก็ขำแล้ว
<laughs>
<laughs> มองตาก็รู้ใจ
อะไรกันน่ะจะทำอะไรอ่ะ
เด็กอย่างแกล่ะนะ
คิดจะแกล้งผมงั้นเหรอ
นี่แน่นี่แน่สนุกมากเลยไปทั้งตัวเลยให้มันอับอายไปเลย
ทาไปทั้ง ท่า ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยแกหรอกนี่แน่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 
สนุก โดนบูลลี่ช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันแม่จะมาเลยอ่ะเฮ้ยพวกเรารีบไปกันเถอะมีแอปเปิลวะเดี๋ยวกินของมันเลยสงสัยเป็นอาหารกลางวันสินะอร่อยมากเลย
เอ้ย แอบ อย่ากินนะ พวกพี่ใจร้ายจังอ่ะ
อุ้ยให้ตายเหอะนั่นลูกใครน่ะพี่ดูสิไปแกล้งลูกคนอื่นเขาน่ะระวังพ่อแม่เขาจะไม่พอใจนะเด็กแฝดนั่นอีกแล้วสินะ
เด็กแฝดเหรอ
อุ้ยคุณได้ยินไหมเด็กแฝดนั่นน่ะแกล้งคนไปทั่วไงลูกใครก็ไม่รู้นะคะน่ากลัวมากสุดยอดตายแล้วพูดถึงใครกันน่ะอะไรก็ไม่รู้นะคะชื่อเออร์ธากับอาเธอร์นั่นแหละเอ๊ะเหมือนชื่อลูกฉันเลยแฮะแอบไปฟังใกล้ๆซะนะน่ะเห็นตั้งแต่เปิดเทอมมานะแกล้งคนไปทั่วเลย
ไม่หรอกคะ อุ้ยจริงเหรอคะ วาย อุ้ยจริงเหรอ เฮ้ย จริงเหรอคะตายแล้ว
ตายเหอะเขาพูดถึงลูกฉันเหรอเนี่ย
วาย นี่มันหมายความว่ายังไงกัน
นี่ตายเถอะเออร์ธากับอาเธอร์นี่ลูกอาเธอร์เออร์ธาทำไมลูกถึงทำตัวแบบนี้ล่ะฮะ
ช่วยด้วย ฮะแม่
ก็เออสิแม่แกนี่แหละมาเลยแบบนี้ฉันต้องสั่งสอนแกให้หนักๆเสียแล้วทำไมถึงเป็นเด็กแบบนี้ไปได้ล่ะฮะลูกต่อมาเด็กๆก็ไปโรงเรียนปกติและ
แบบ วัน
ติ
ในโรงเรียนเองก็พูดกันให้แซดว่า
เฮ้ยนี่ได้ยินหรือเปล่าว่าพี่เออร์ธาอาเธอร์ฝาแฝดนรกนั่นน่ะแกล้งคนอื่นก็ได้ยินอยู่นะแกล้งเจ้าคนหัวฟ้าน่ะจนไม่ได้มาโรงเรียน3 วันเลยอ่ะสงสารชะมัดเลยไม่อยากจะให้โดนพวกเราเลยอ่ะถ้าเป็นแบบนี้นี่ต้องไปบอกคุณครูแล้วนะไม่ชอบเลยเด็กเกเรก็ใช่นะสิเปิดเทอมวันที่2นะคอยดูนะเฮ้ยมาแล้วพวกเขาจะทำอะไรอีกนะ
อะ น่ะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ได้ยินไหมมันพูดถึงเราด้วยอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัวจังสยองอ่ะ
มองหน้าหาเรื่องงั้นเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไอ้มืดนี่แกกลับประเทศแกไปเลยไป
อะไร อ๋อ แรงมาก
ใครพูดถึงฉันอีกนะฉันตัดผมแน่เข้าใจไหมโอ้
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยถ้าเป็นแบบนี้ต้องไปฟ้องคุณครูแล้วแหละ
แรงมาก
เอาล่ะนักเรียนจ้าเปิดเทอมแล้วนะตั้งใจเรียนด้วยเข้าใจไหมโรงเรียนอื่นเขาจัดห้องให้จัดโต๊ะให้แต่ว่าโรงเรียนเรานะคุณครูจัดโต๊ะให้เลยไม่ต้องห่วงจ้าแต่ว่าสองคนนี้นะช่วยเอาเท้าลงด้วยจ้าหนูจ้าโอ้ยตายแล้วรับมือยากชะมัดเลยเด็กแฝดสองคนนี้นะฉันจะทำยังไงดีนะเหมือนว่าไม่มีใครที่จะรับมือกับพวกเขาได้และเมื่อถึงตอนเวลาเลิกเรียน
นี่ฉันว่านะไปยืมเกมของโลล่าดีกว่าเนาะ
ยังไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะที่บ้านเราไม่มีเกมเล่นเลยอ่ะ
ดีเหมือนกัน
แล้วเด็กทั้งสองก็ตัดสินใจมาที่บ้านป้า
แล้วลอล่าจะอยู่บ้านไหมเนี่ยเอ้าฉันเตรียมเกมมาให้เรียบร้อยแล้วเอามาคืนด้วยนะเข้าใจไหมไม่ให้เลยนะรู้แล้วน่ายืมแป๊บเดียวนะโอ้ปีที่แล้วพวกนายก็พูดแบบนี้แหละแล้วฉันต้องได้ซื้อใหม่เนี่ยนะจนฉันต้องได้ซื้อใหม่เนี่ยน่าแล้วกลับมานะยืมทีไรก็ไม่ได้คืนหรอกนั่น
และเมื่อพวกเขากลับมาที่บ้านพวกเขาก็นั่งเล่นเกม
สนุกจัง
อุ้ยถ้าอาเธอร์ทำไมไม่ไปอาบน้ำเนี่ยมานั่งเล่นเกมอยู่ได้เป็นแบบนี้นะสอบได้ที่โหลแน่ๆเลยดูเข้าให้สิพูดไม่ฟังแบบนี้นะฉันจะจับพวกเธอเนี่ยไปหาลุงเลย
ลุงอีกแล้วเหรอไม่เอาอ่ะผมกลัวลุงปีเทอมปีที่แล้วนะลุงให้ทำอะไรไม่รู้ออกกำลังกาย
ไม่รู้แหละพวกแกเนี่ยไม่ฟังฉันเลย
ไม่เอาไม่เอาถ้าไม่อยากไปหรอกลุงน่ากลัวมากๆ
พวกแกไม่ฟังนี่ไงฉันก็ต้องดัดนิสัยพวกแกแบบนี้แหละไปเลยนะ
ไม่เอา
และดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะกลัวคุณลุงมากๆเพราะว่าคุณลุงนั้นเป็นทหารเก่าซึ่งอาศัยอยู่ที่เกาะต่างจังหวัด
ไม่อยากมาเลยอ่ะมาจนได้สินะต้องทำใจแล้วนะอยากกลับบ้านจังถ้าอาเธอร์ก็อยากกลับอ่ะปีที่แล้วอะนะคุณลุงนะฝึกให้พวกเราวิ่งหนีหมาเกือบตายไปซะแล้วปีนี้จะทำอะไรอีกละทีนี้เนี่ยก็รู้แหละว่าคุณลุงเป็นทหารเก่าอะแต่มาฝึกโหดๆแบบนี้ให้พวกเราละนะก็ช่วยไม่ได้เสียใจมากอยากกลับบ้านแล้วอะอาเธอร์คุณลุงครับคุณลุงพวกผมมาแล้วเอ๊ะดูเหมือนว่าเหมือนใครจะมานะได้ยินแว่วๆเฮ้ยโอ้โหหลานรักฉันมาแล้วดีใจจังเลย
สวัสดีครับลุง
มาแล้วเหรอไม่ต้องกินข้าวกินน้ำนะไปฝึกต่อได้เลยแม่แกบอกฉันแล้วคุณลุงครับให้ผมพักก่อนไม่ได้หรือไงเนี่ยเพิ่งมาถึงนะนี่มันก็เหนื่อยแย่นะเซยังไม่ได้พักผ่อนเลยอ่ะ
คิดจะพักงั้นเหรอ
ใช่ครับพวกเราเดินทางมาเหนื่อยๆขอพักก่อนได้ไหม
เสียใจด้วยนะฉันจะพาพวกแกไปฝึกแล้วเหมือนว่าคุณลุงนั้นไม่ยอมและเขาเองต้องการฝึกฝนเด็กๆเดี๋ยวนี้หยุดเล่นได้แล้วไม่ได้ไม่ได้นี่เนี่ยไร้สาระชะมัดเลยเรื่องเกมเนี่ยฉันจะโยนทิ้งให้หมดเลย
ทำไมต้องโยนเกมทิ้งด้วยล่ะเนี่ยไม่เอาไม่โอเคเลย
เพราะว่าฉันจะดัดนิสัยพวกแกยังไงล่ะได้ข่าวว่าแม่แกบอกว่าพวกแกเนี่ยไปแกล้งคนใช่ไหมมันต้องเจอคนอย่างฉันเนี่ยฉันจะสอนพวกแกหนักๆโหดๆเลย
ดูคุณลุงทำเข้าสิแย่มากแย่ชะมัดเลยก็ต้องตามน้ำคุณลุงไปก่อนแล้วนะถ้ามันหนักก็แค่นี้ไงล่ะพวกเราหนีไปไหนไม่ได้นี่นาตอนนี้นะ
รู้แล้ว
ไปเถอะไปฝึกให้มันเสร็จ
แล้วพวกเขาก็หนีไม่พ้นเพราะว่าคุณลุงนั้นจะฝึกให้พวกเขานั้นเป็นทหารแบบเขาให้มันขึ้นเร็วๆยกอีกห้ามหยุดเข้าใจไหมพวกแกหยุดแล้วนะคืนนี้ไม่ต้องกินข้าวเข้าใจไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปกินน้ำก่อนพวกแกฝึกต่อไปเข้าใจล่ะ
ผมพอได้ยัง
ยังหรอกนะฝึกต่อไปเหมือนว่าพวกเขานั้นฝึกอย่างหนักมาก
ๆเด็กพวกนั้นเอ๊ะใช่เด็กแฝดไหมนะ
ที่ไปแกล้งคนอื่นไปทั่วนะ
ใช่แล้วล่ะก็
<laughs> ตลกชะมัดเลยอะ
อ๋อใครหัวเราะ
เฮ้ยไอเด็กคนนั้นอะหัวเราะทำไมฟะ
ก็ตลกพวกนาย
อย่ามาขำนะเว้ยเฮ้ยไม่ชอบชะมัดเลยอยู่ดีๆมาหัวเราะใส่ฉันนี่แน่
ทำอะไรนะ
เฮ้ยเออถ้าจับมันลงน้ำ
ฮะ
อยู่นิ่งๆนะ
จะทำอะไรนะ
น้อยแน่กล้ามาหัวเราะพวก
นี่ไง
ช่วยด้วย
ฉันเหรอนี่แน่
เอ๊ะฉันไปแป๊บเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วหลานฉันแกล้งคนเดี๋ยวนี้เลย
หยุด
เฮ้ยลุงมา
นะสุดท้ายแล้วทั้งเออร์ธาและอาเธอร์ก็โดนคุณลุงด่า
ผมกลัวแล้ว
เอ๊ะฉันจะทำยังไงกับพวกแกดีนะคืนนี้ไม่ต้องกินข้าวเลยเข้าใจไหมไปไอเด็กนั่นกลับบ้านได้แล้ว
ฮะอะไรกันคุณลุงก็มันมากวนก่อนนะอยู่ดีๆมาหัวเราะให้พวกเราใครจะไม่โมโหล่ะ
อย่ามาเถียงฉันนะ
คืนนี้พวกแกห้ามกินข้าวแล้วนี่ใครสั่งให้หยุดทำต่อไปซะ
ฮะ อะไรกันเนี่ย
สุดท้ายแล้วเด็กๆก็โดนฝึกหนักทั้งวันและเมื่อตกกลางคืนมาเด็กๆพวกนั้นก็โกรธคุณลุงมากๆคิดวางแผนกันที่จะหนีออกจากบ้าน
เฮ้ยอาเธอร์นอนหรือยังอะอาเธอร์ว่าไงฉันว่าพวกเรากลับบ้านกันเถอะนะคืนอยู่ต่อไปที่นี่แล้วนะเราได้กลายเป็นทหารโหดๆแบบคุณลุงแน่ไปดูกันเถอะว่าคุณลุงตื่นหรือยังถ้ายังไม่ตื่นนะแล้วก็โทรหารถมารับเราเลยดีกว่าเรียกโบแล้วกันนะ
นะ
ยังไม่ตื่นอ่ะพวกเราไปกันเถอะแบบนี้แล้วก็ทางสะดวกแล้วไงล่ะพี่
แบบ
และแล้วพวกเขาก็ตัดสินใจโทรหาใครบางคน
เอ๊ะทำไมไม่รับอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะไม่รับโทรศัพท์เลยอะเดะทำยังไงดีอ่ะสงสัยก็ต้องเดินออกไปข้างนอกเองนั่นแหละ
เฮ้ย สง
สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจจะเดินทางกลับบ้านโดยใช้เท้า
เฮ้ยมันจะถึงบ้านตอนไหนเนี่ยนี่มันก็ค่ำมากแล้วไม่มีรถมาหรือไงเนี่ย
แต่แล้วก็มีใครบางคนขับรถผ่านมาเห็นเข้าเด็กๆกลับบ้านด้วยไหมเนี่ยตายแล้วไม่มีพ่อมีแม่เหรอจ๊ะอุ้ยดีจังเลยนะขึ้นรถสิเดี๋ยวน้าไปส่ง
เฮ้ย แต่นะครับบ้านผมมันไกลมากเลยนะมันจะไปส่งถึงได้เหรอ
นั่นดิ
ฉันว่าถ้าเราบอกทางคุณนะแล้วก็อาจจะไปถึงบ้านก็ได้นะเอาแบบนี้ไหม
และเมื่อพวกเขาคุยกันสักพักเด็กทั้งสองก็ได้ตอบตกลงพร้อมที่จะขึ้นรถคันนี้ไปแต่แล้วก่อนที่พวกเขาจะขึ้นไปนั้น
แต่ ทำไมมีเด็กเยอะจังเลยนะ
เอ๊ะเจ้าคนนั้นนี่นะ
ช่วยด้วย
ฮะ
รถตู้จับเด็กงั้นเหรอ
พวกนายพาฉันหนีไปหน่อยสิ
ฉันว่าแล้วไม่ปลอดภัยรีบไปกันเถอะ
เอาเฮ้ยหนีไปได้ไงเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
และแล้วเด็กๆก็รีบวิ่งหนีไป
เฮ้ยมันตามมาแล้ว
วิ่งไปรีบไป
ช่วยด้วยครับ
และโชคดีก็เข้าข้างพวกเขาตำรวจสายตรวจก็อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นจึงสามารถเข้าช่วยเหลือพวกเขาได้เรื่องให้ทราบนะคะลูกใครที่หายมาพบได้นะที่นี่เลยผ่านไปได้ไม่นานพ่อกับแม่ของเด็กๆก็มาตามหาและเมื่อลุงกับแม่รู้ข่าวก็รีบไปหาฝาแฝดอย่างรวดเร็ว
แจ้ง แม่ครับคิดถึงจังเลย
โอ้ยลูกฉันคราวหน้าคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกเข้าใจไหมรอบนี้พวกเธอน่ะโชคดีไปนะ
ครับแม่ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
และเมื่อถึงวันจันทร์การเปิดภาคเรียนฝาแฝดทั้งสองคนก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับเพื่อนๆฟัง
เด็ก เสาร์อาทิตย์ฉันไปฝึกโหดๆมาแล้วก็ฉันได้ช่วยเหลือคนบนรถตู้ด้วยนะแล้วตอนนี้พวกเราก็เปลี่ยนใจเป็นคนดีแล้วด้วยอ่ะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะเก่งจังเลยนะ
ว้าว แบบนี้ดีเยี่ยมเลยอ่ะ
โอ้โหคุณครูขอชื่นชมเลยนะคะเก่งมากๆเลยเป็นว่าถ้าเป็นเด็กดีล่ะนะก็จะมีคนชอบไงล่ะไปนั่งที่ได้นะเด็กๆสุดท้ายเพื่อนๆก็มาลุมล้อมพวก
เอา และ
โอ้เย่เย่สนุก
เขา
โอ้เก่งมากอ่ะเอ้า
จังเลยเล่าอีกสิ
และตั้งแต่ตอนนั้นเออร์ธาและอาเธอร์ก็กลายเป็นเด็กดีแล้วละครก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆก็จะเปิดเทอมกันแล้วขอให้น้องๆเนี่ยสนุกกับการเปิดเทอมที่2นะคะบ๊ายบาย
และ เอ๊ะ ขอ
Candy Pinky.